รูขุมขนกว้างไม่ใช่ปัญหาแค่มาที่ Hmillion Clinic ตรงที่เราต้องแต่งหน้าปิดทุกวัน ก็เพราะปัญหารูขุมขนนี่แหละค่ะ ที่เป็นความกังวลทำให้ไม่มั่นใจเวลาไม่ได้แต่งหน้า แต่ปัญหาก็ต้องแก้สิคะ ถึงจะถูก
Un nuevo color.
และที่ Hmillion Clinic เขามีวิธีที่สามารถแก้ไขได้ นั่นก็คือโปรแกรม Glass Skin Booster ที่ไม่ได้มีดีแค่อย่างเดียว นอกจากรูขุมขนแล้ว ผิวหน้าก็ยังได้รับการดูแลอีกด้วย เพราะนอกจากจะกระชับรูขุมขน ผิวหน้าก็ยังดูสดชื่น หน้าจับ หน้าหยิก ดูสะท้อนแสงไปอีก ต่อไปก็ไม่ต้องแต่งหน้า เพราะเรื่องที่ไม่มั่นใจอีกแล้ว เห็นไหมคะ วิธีแก้ไขที่ Hmillion Clinic มีให้อยู่แล้ว ไม่ต้องหาทางออก และวิธีแก้ไขด้วยการปกปิดแบบเดิม เพื่อนๆคนไหนที่รู้ตัวว่ามีรูขุมขนที่กว้าง อย่าลืมมาจัดโปรแกรม Glass Skin Booster เหมือนแบมแบมนะคะ
Tu paracaídas, tu paracaídas.